ค่ะ ชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไหม
เถนึง
อ่ะทีนึงเลยใช่ไหมต้องบอกว่าพี่น้องมุสลิมหลายคนนะเขาก็ชอบกินเหมือนกันพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะซึ่งก็ต้องเลือกพวกที่มันผ่านฮาลาลในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นที่ตั้งของผู้ประกอบการที่ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ยึดหลักฮาลาลแบบ
มัน
100% อย่างเคร่งครัด
ค่ะ
แล้วก็ตลอดระยะเวลา 45 ปีเขาก็ยังเคียงข้างชุมชนในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในท้องถิ่นนะคะโดยเฉพาะพี่น้องชาวมุสลิมว่า
อืม
95% ที่รวมกันเป็นแรงขับเคลื่อนให้ออกสู่ตลาดทางในแล้วก็ต่างประเทศค่ะวันนี้เนี่ยจะพาไปรู้จักกับเบื้องหลังความสำเร็จของฮายีแล้วก็โซโซของบริษัทอาหารสำเร็จรูปสุไหงโกลกจำกัดผู้บุกเบิกวางอาหารฮาลาลในประเทศไทยมาว่า 45 ปีจะเป็นผู้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เรามีความมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็รสชาติที่แตกต่าง เราเน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติ มาปรุงรสชาติให้ถูกปากด้วยรสชาติไทยๆ สินค้าจากโรงงานเราเป็นสินค้าที่ถูกหลักตามมาตรฐานฮาลาล 100% สวัสดีครับ ผมประพล สินคุณาทานนะครับ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดต่างประเทศ บริษัทอาหารสำเร็จรูปสุไหงโกลกจำกัด บริษัทเราผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นหลักยี่ห้อฮายีและโซโซ สินค้าของเราเป็นสินค้าฮาลาลครบวงจร จุดเริ่มต้นของธุรกิจนะครับ เริ่มมาจากผู้ก่อตั้งมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าให้เป็นส่วนหนึ่งของทุกครัวเรือน ให้อยู่เคียงคู่กับครอบครัวชาวมุสลิม แล้วก็สามารถพกพาไปที่ไหนก็สะดวก จึงกลายมาเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราฮายี ด้วยรสชาติที่แตกต่างใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมาเป็นส่วนประกอบ จากจุดมุ่งมั่นนั้นทำให้เกิดการเติบโตร่วมกันในชุมชนท้องถิ่น พนักงานที่เป็นคนในพื้นที่ 100% เป็นชาวมุสลิมกว่า 95% เราได้มีการสร้างงานสร้างอาชีพ ตลอดจน 45 ปีทำให้ชุมชนเนี่ยได้เติบโตไปพร้อมๆกับเรา จึงกลายมาเป็นบริษัทอาหารสำเร็จรูปสุไหงโกลกจำกัด หลังจากที่ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราฮายี เราก็ได้มีการขยับขยาย ซื้อเครื่องจักรเข้ามาเพิ่มทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อโซโซ เป็นการเพิ่มผลิตภัณฑ์ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้พัฒนาขนมขึ้นมา ชื่อว่าขนมโอชิเมะถัดมาก็จะเป็นขนมอบกรอบจิโก ซึ่งเป็นขนมสำหรับเด็กๆ หลังจากนั้นตัวสุดท้ายเลยก็จะเป็นซอสปรุงรสบากูดซึ่งเป็นซอสปรุงรสใช้สำหรับการช่วยในการปรุงอาหารทำอาหารขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยเรานำรสชาติมาจากต่างประเทศ รสชาติอาจจะไม่ค่อยถูกปากคนไทย ดังนั้นเนี่ยผลิตให้ได้คุณภาพให้ได้รสชาติที่ถูกปากคนไทย เราจึงต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาช่วยในการวิจัยและพัฒนารสชาติสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เราเน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติมาปรุงรสชาติให้ถูกปากด้วยรสชาติไทยๆ เรามุ่งเน้นมาตรฐานฮาลาล พนักงานกว่า 95% เป็นชาวมุสลิม ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้าจากโรงงานเราเป็นสินค้าที่ถูกหลักตามมาตรฐานฮาลาล 100% บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราฮายีรสไข่ครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวมุสลิมที่ให้ความสนับสนุนมาเป็นอย่างดี ตั้งแต่การผลิตบะหมี่ฮายีขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรก จนถึงปัจจุบันฮายีก็ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในบริษัท รวมถึงสินค้าต่างประเทศของเราก็คือโซโซรสต้มยำกุ้งและรสเป็ด ซึ่งได้รับความนิยมในมาเลเซียและสิงคโปร์ เรามีความมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็รสชาติที่แตกต่าง รวมทั้งเรายังส่งมอบความซื่อสัตย์ราคาที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าเพื่อนำไปจำหน่าย สนับสนุนและส่งเสริมตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศไปด้วยกัน